บทเรียนชีวิตโรมตอนที่ 68 พระเจ้าทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนัง เพื่อเราจะได้อยู่ในวิญญาณ ข้อพระคัมภีร์โรมบทที่ 8 ข้อ 3 ถึงข้อ 9 โรมบทที่ 8 ข้อ 3 กล่าวว่า ด้วยสิ่งซึ่งกฎบัญญัติทำไม่ได้ ก็เพราะเนื้อหนังทำให้อ่อนกำลัง พระเจ้าจึงทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาในลักษณะของเนื้อหนังแห่งความบาป และเพื่อความบาปนั้น พระองค์ก็ได้ปรับโทษความบาปในเนื้อหนังแล้ว จำนวนพระเจ้าทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาในลักษณะของเนื้อหนังแห่งความบาป ชี้ถึงการกลายเป็นเนื้อหนังซึ่งเป็นขั้นตอนแรกที่พระเจ้าตรีกภาพทรงต้องผ่าน ประธานของประโยคที่อยู่ในข้อ 3 ไม่ใช่พระบุตรของพระเจ้า แต่เป็นพระเจ้า ในข้อนี้เปาโลไม่ได้บอกว่าพระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาในลักษณะของเนื้อหนังแห่งความบาป แต่เขาบอกว่าพระเจ้าทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาในลักษณะของเนื้อหนังแห่งความบาป ถ้าว่าตามข้อนี้แล้ว กรณีนี้ก็หมายความว่าผู้ที่กระทำการนี้คือพระเจ้า พระเจ้าทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาในลักษณะของเนื้อหนังแห่งความบาป ผ่านการกลายเป็นเนื้อหนัง ต่อจากการกลายเป็นเนื้อหนังซึ่งเป็นก้าวแรกที่อยู่ในขั้นตอนนี้ พระเจ้าก็ทรงปรับโทษความบาปโดยการตรึงกางเขน ขณะที่พระบุตรทรงถูกตรึงตายในรูปลักษณ์หรือลักษณะของเนื้อหนังแห่งความบาป พระเจ้าก็ทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนัง ดังนั้นการตายของพระบุตรที่อยู่บนกางเขน จึงเป็นการปรับโทษที่พระเจ้าทรงมีต่อความบาป ข้อเรียกร้องที่ชอบธรรมแห่งกฎบัญญัติได้สำเร็จในตัวเรา เป้าหมายของสองย่างก้าวนี้คือการกลายเป็นเนื้อหนังและการตรึงตาย ถูกเปิดเผยไว้ในข้อ 4 เพื่อข้อเรียกร้องแห่งความชอบธรรมของกฎบัญญัติจะได้สำเร็จในตัวเรา ผู้ไม่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง แต่ดำเนินตามวิญญาณ คำว่าเพื่อในตอนต้นของข้อนี้ได้แสดงถึงจุดประสงค์ของการกระทำที่เกิดขึ้นในข้อก่อนหน้านี้ พระเจ้าทรงใช้พระบุตรของพระองค์และทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนัง โดยมีจุดประสงค์ที่เจาะจง นี่ก็หมายความว่าการกลายเป็นเนื้อหนังและการตรึงตายได้ส่งผลให้มีบางอย่างเกิดขึ้น ผลลัพธ์ที่เกิดจากสองย่างก้าวนี้ก็คือข้อเรียกร้องที่ชอบธรรมของกฎบัญญัติได้สำเร็จในตัวเราอย่างปกติวิสัย เราไม่จำเป็นต้องพยายามถือปฏิบัติตามข้อเรียกร้องแห่งกฎบัญญัติแต่อย่างใด การสำเร็จข้อเรียกร้องที่ชอบธรรมแห่งกฎบัญญัตินี้ เป็นผลที่เกิดจากการกลายเป็นเนื้อหนังและการตรึงตายของพระคริสต์ เนื่องจากพระคริสต์ผู้ทรงกลายเป็นเนื้อหนัง ได้ทรงถูกตรึงตายบนกางเขนแล้ว ข้อเรียกร้องแห่งกฎบัญญัติจึงสามารถสำเร็จในตัวเราได้อย่างอัตโนมัติ ในข้อ 4 เปาโลกล่าวว่าข้อเรียกร้องแห่งกฎบัญญัติได้สำเร็จในตัวเราผู้ไม่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแต่ดำเนินตามวิญญาณ กรณีนี้บ่งชี้ว่าพระเจ้าทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาและทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนัง ก็เพื่อให้ข้อเรียกร้องที่ชอบธรรมแห่งกฎบัญญัติได้สำเร็จในคนเหล่านั้นที่ไม่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแต่ดำเนินตามวิญญาณ พระเจ้าทรงมุ่งหมายที่จะทำให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จสมบูรณ์มาตั้งแต่นิรันดร์กาลก่อน เราอาจกล่าวว่าพระเจ้าทรงมีทางหลวงที่เปิดกว้างอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ และพระองค์จะทรงมุ่งหน้าต่อไปบนทางหลวงนี้ เพื่อจะทำให้จุดมุ่งหมายของพระองค์สำเร็จเป็นจริง แต่ศัตรูที่เรียกว่าความบาปก็เข้ามาขวางทางไว้ ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงใช้พระบุตรของพระองค์มา และทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนัง เพื่อจะทรงขจัดสิ่งกีดขวางนี้ออกไปจากทางหลวง พระเจ้าก็ทรงปรับโทษความบาปและขจัดความบาปไป โดยการกลายเป็นเนื้อหนัง และการตรึงกางเขนของพระคริสต์นี่เอง ผลจึงทำให้ทางหลวงสายนี้ถูกเปิดอีกครั้ง ผลลัพธ์ที่เกิดจากการขจัดความบาปและการเปิดทางหลวงนี้อีกครั้งคือ ข้อเรียกร้องที่ชอบธรรมแห่งกฎบัญญัติได้สำเร็จเป็นจริงในตัวเรา ให้สังเกตว่าในที่นี้เปาโลไม่ได้กล่าวว่าข้อเรียกร้องที่ชอบธรรมแห่งกฎบัญญัติได้สำเร็จในพระบุตรของพระเจ้า แต่เขากล่าวว่าข้อเรียกร้องเหล่านี้ได้สำเร็จในตัวเราซึ่งเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร ไถ่ เยี่ยมเยียน เข้าถึง และสัมผัส ผู้ที่ถูกแทนด้วยสรรพนามเราในข้อ 4 ล้วนเป็นบุคคลที่สำคัญมาก เพราะข้อเรียกร้องที่ชอบธรรมแห่งกฎบัญญัติได้สำเร็จในพวกเขา คนเหล่านี้เป็นใคร พวกเขาคือผู้ได้รับการเลือกสรรจากพระเจ้า เป็นผู้ถูกเลือกสรรของพระองค์ ท่านตระหนักหรือไม่ว่าพระเจ้าทรงเลือกสรรท่าน พระเจ้าทรงเลือกสรรท่านมาจากท่ามกลางผู้คนนับพันล้านคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ ตั้งแต่สมัยของอาดามเป็นต้นมา เราขอยกตัวอย่างง่ายๆ เพื่อช่วยให้เราเข้าใจถึงการเลือกสรรของพระเจ้า ท่านอาจไปที่ห้างสรรพสินค้าเพื่อจะซื้อแอปเปิล เมื่อไปถึงที่นั่นท่านย่อมพบกับแอปเปิลกองใหญ่ ท่านจึงเลือกแอปเปิลออกมา1โหล ตามที่ท่านชอบจากท่ามกลางแอปเปิลหลายลูกที่อยู่ในกองนี้ พระเจ้าก็ทรงเลือกสรรเราในลักษณะที่คล้ายๆกันนี้ แต่เราอาจดูถูกตัวเองและเกลียดชังตัวเอง แทนที่จะมองว่าตัวเรามีค่าสูง และคิดว่าเราล้ำค่า ทว่าพระเจ้าไม่ทรงเกลียดชังเราเลย พระองค์ทรงชอบท่านและเลือกท่านมาตั้งแต่นิรันดร์กาลก่อน ถ้าท่านถามพระองค์ว่าเหตุใดพระองค์จึงทรงชอบท่าน พระองค์ก็อาจตอบว่าเราก็แค่ชอบเจ้า เราคือผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ นอกจากนั้นเรายังเป็นผู้ที่พระองค์ทรงไถ่เข้าถึงและสัมผัสด้วย ในหนังสือกิตติคุณ4เล่มนั้น การถูกพระเจ้าสัมผัสเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก การถูกพระองค์สัมผัสย่อมทำให้เราแตกต่างไปจากเดิม ข้าพเจ้าสามารถเป็นพยานได้ว่า พระองค์ทรงสัมผัสข้าพเจ้าเมื่อ50กว่าปีก่อน และข้าพเจ้าก็กลายเป็นบุคคลที่แตกต่างไปจากเดิมทันที เราล้วนอยู่ท่ามกลางเราที่อยู่ในข้อ 4 เราคือผู้ที่ได้รับการสัมผัสจากพระเจ้า ดำเนินชีวิตตามวิญญาณ เราต้องเชื่อพระคำของพระเจ้าและไม่ไปพิจารณาดูสถานการณ์ของเรา หรือมองดูตัวเอง โรมบทที่8ข้อ4กล่าวว่าสำเร็จในตัวเราผู้ไม่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง แต่ดำเนินตามวิญญาณ เมื่อได้อ่านข้อความเหล่านี้เราอาจกล่าวว่า ส่วนใหญ่ฉันก็ยังคงดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง ไม่ได้ดำเนินตามวิญญาณ ถ้ามีใครถามท่านว่าท่านกำลังดำเนินชีวิตตามวิญญาณหรือตามเนื้อหนัง ท่านอาจไม่มีความกล้าที่จะกล่าวว่าท่านดำเนินชีวิตตามวิญญาณ ท่านตระหนักว่าท่านไม่มีมูลฐานที่หนักแน่นพอที่จะกล่าวด้วยความมั่นใจได้ว่าข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามวิญญาณ เมื่อลังเลได้สักพัก ท่านก็อาจตอบไปว่า บางครั้งข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามวิญญาณ แต่ส่วนใหญ่แล้วข้าพเจ้ายังดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง ในเรื่องของการดำเนินชีวิตตามวิญญาณนั้น เราต้องระลึกถึงสองโลกหรือสองขอบเขต ซึ่งได้แก่ขอบเขตฝ่ายกายภาพและขอบเขตฝ่ายวิญญาณ ในขอบเขตฝ่ายวิญญาณนั้น พระเจ้าทรงกระทำทุกสิ่งโดยการตรัส เมื่อพระเจ้าตรัสอะไรออกมาแล้ว เรื่องนั้นก็เป็นอันยุติ ในบทที่4ข้อ17บอกเราว่าพระเจ้าทรงเรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้น กรณีนี้หมายความว่าพระเจ้าทรงเรียกสิ่งต่างๆให้มีขึ้นโดยการตรัส ตัวอย่างเช่นในเยเนซิสบทที่1ข้อ3พระเจ้าตรัสว่าจงมีความสว่าง ความสว่างก็มีขึ้น พูดโดยความเชื่อ ในฐานะบุตรของพระเจ้าเราต้องตระหนักว่าเมื่อเราพูดอะไรจากใจจริง สถานการณ์ของเราก็จะเป็นไปตามที่เราพูด สมมุติว่ามีคนถามท่านว่าท่านได้รับความรอดหรือยัง ท่านควรตอบด้วยความแน่ใจว่า ใช่ฉันได้รับความรอดแล้ว ท่านไม่ควรตอบอย่างลังเลว่าขอฉันเอาเรื่องนี้ไปคิดสักนิด ถ้าว่าตามหลักฐานบางอย่าง ฉันก็น่าจะได้รับความรอดแล้ว ถ้าท่านกล่าวว่าท่านน่าจะได้รับความรอดแล้ว บางทีท่านก็อาจได้รับความรอดแล้ว แต่ถ้าท่านกล่าวว่ามีเครื่องหมายบางอย่างที่บ่งชี้ว่าท่านยังไม่ได้รับความรอด อย่างนั้นก็อาจมีปัญหาบางอย่างจริงๆ ในเมื่อบัดนี้เราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว เราจึงต้องระวังคำพูดของเราเพราะไม่ว่าเรากล่าวว่าเราเป็นอย่างไร เราก็เป็นอย่างนั้น ในข่าวสารที่ผ่านมา ข้าพเจ้าเคยชี้ให้เห็นว่า เรากินอะไรเราก็เป็นสิ่งนั้น ตอนนี้ข้าพเจ้าอยากชี้ให้เห็นด้วยว่า เราพูดอย่างไร เราก็เป็นอย่างนั้น พระคัมภีร์เรียกผู้เชื่อทั้งหลายว่าวิสุทธิชน ท่านใช่วิสุทธิชนหรือไม่ ถ้าท่านใคร่ครวญถึงคำถามนี้ แล้วกล่าวว่า ฉันไม่ใช่วิสุทธิชนเหมือนเซนต์เทเรซาหรือเซนต์ฟรานซิส ฉันไม่คิดว่าฉันจะบริสุทธิ์อะไรขนาดนั้น ฉันจะพูดได้อย่างไรว่าฉันเป็นวิสุทธิชน ถ้าท่านพูดอย่างนี้ ท่านก็ยังคงมีสภาพเหมือนคนบาปที่น่าเวทนา แต่ถ้าท่านตอบด้วยการประกาศว่า ใช่แล้วฉันเป็นวิสุทธิชน อย่างนั้นท่านก็เป็นวิสุทธิชนจริงๆ เราต้องเรียนรู้ที่จะพูดโดยความเชื่อ ไม่ใช่พูดโดยความจริงใจที่อยู่ฝ่ายธรรมชาติของเรา เปาโลบอกเราว่าเราพูดเพราะเรามีวิญญาณแห่งความเชื่อ และเรามีวิญญาณแห่งความเชื่อที่เหมือนกัน ตามซึ่งมีคำเขียนไว้แล้วว่า ข้าพเจ้าเชื่อ เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงพูด เราก็เชื่อด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงพูด คริสเตียนอย่างเรานั้นเก่งในเรื่องความลังเล ความสงสัย การใคร่ครวญ และการครุ่นคิดถึงเรื่องต่างๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า สมมุติว่ามีคนถามท่านว่า ท่านรักองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือไม่ ท่านอาจตอบได้ช้ามาก ท่านอาจนำคำถามนี้ไปตรึกตรอง เพราะไม่ต้องการพูดอะไรที่ไม่เป็นไปตามสิ่งที่ท่านเป็นจริงๆ ท่านอาจคิดว่าท่านรอบคอบและถ่อมตนในการตอบเช่นนั้น อันที่จริงท่านกำลังถูกศัตรูลวง และถูกมันหลอกไปแล้ว เราต้องประกาศในความเชื่อด้วยความกล้าหาญว่าเรารักองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเรื่องของการอยู่ในวิญญาณและต้อนรับพระวิญญาณนั้น มีหลายคนที่ได้รับการศึกษามาอย่างผิดๆ บางคนสอนว่าถ้าคริสเตียนต้องการได้รับพระวิญญาณนั้น เขาต้องกลับใจสารภาพความบาปของเขา และอธิษฐานอดอาหาร จากนั้นเมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่ง เขาจะได้รับพระวิญญาณนั้นอย่างกระทันหัน เนื่องจากอิทธิพลที่มาจากภูมิหลังทางศาสนาของเรา เมื่อมีคนถามว่าเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วหรือยัง เราจึงอาจลังเลที่จะตอบเขา ถ้าเราได้รับการชี้แนะในเรื่องราวฝ่ายวิญญาณมาอย่างถูกต้อง เราจะสามารถตอบได้ทันทีว่า ได้รับแล้ว ฉันได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์มาแล้ว 3 คำถาม ณ จุดนี้ข้าพเจ้าอยากถาม 3 คำถาม 1. ท่านดำเนินชีวิตตามวิญญาณหรือไม่ 2. ท่านเป็นอยู่ตามวิญญาณหรือไม่ 3. ท่านอยู่ในวิญญาณหรือไม่ การดำเนินตามวิญญาณคือการทำสิ่งต่างๆตามวิญญาณ แต่การเป็นอยู่ตามวิญญาณหมายถึงสิ่งที่เราเป็นนั้นเป็นอยู่ตามวิญญาณ นอกจากการดำเนินตามวิญญาณและการเป็นอยู่ตามวิญญาณแล้ว เรายังต้องอยู่ในวิญญาณด้วย ท่านกล่าวได้อย่างมั่นใจหรือไม่ว่าท่านดำเนินชีวิตตามวิญญาณ ท่านเป็นอยู่ตามวิญญาณ และท่านอยู่ในวิญญาณ ท่านไม่ได้บันดาลโทสะเป็นบางครั้งบ้างเลยหรือ ถ้าอย่างนั้นท่านสามารถพูดได้อย่างไรว่าท่านอยู่ในวิญญาณ ท่านสามารถอ้างได้อย่างไรว่าท่านดำเนินชีวิตตามวิญญาณ ในเมื่อท่านยังคงถูกโทสะของท่านกวนใจ วิธีตอบคำถามนี้คือเราต้องกล่าวว่า ใช่แล้วฉันอยู่ในวิญญาณ แต่ตอนที่ฉันบันดาลโทสะนั่นเป็นเวลาที่ฉันทำผิดพลาดไปชั่วขณะ ทว่าฉันก็กลับใจและรับการอภัยจากพระเจ้าทันที ดังนั้นฉันจึงยังกล้าประกาศว่าฉันอยู่ในวิญญาณ ในโรมบทที่8ข้อ4เปาโลกล่าวถึงการดำเนินชีวิตตามวิญญาณและข้อ5ก็กล่าวถึงวิญญาณ ถ้าจะดำเนินชีวิตตามวิญญาณเราก็ต้องเป็นอยู่ตามวิญญาณก่อน กรณีนี้หมายความว่าการดำเนินชีวิตตามวิญญาณเป็นผลลัพธ์ที่มาจากการเป็นอยู่ตามวิญญาณ เพราะสิ่งที่เรากระทำย่อมมาจากสิ่งที่เราเป็นเสมอ ในข้อ9เปาโลกล่าวถึงการอยู่ในวิญญาณบุคคลที่เป็นอยู่ตามวิญญาณก็คือผู้ที่อยู่ในวิญญาณ การเป็นอยู่ตามวิญญาณคือผลลัพธ์ของการอยู่ในวิญญาณ ดังนั้นการดำเนินชีวิตตามวิญญาณจึงมาจากการเป็นอยู่ตามวิญญาณ และการเป็นอยู่ตามวิญญาณก็มาจากการอยู่ในวิญญาณ นี่จึงเป็นการบ่งชี้ว่าสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานของเราคือการอยู่ในวิญญาณ ถ้าเราไม่อยู่ในวิญญาณเราก็ไม่อาจเป็นอยู่ตามวิญญาณและถ้าเราไม่เป็นอยู่ตามวิญญาณเราก็ไม่อาจดำเนินชีวิตตามวิญญาณได้ เมื่อเราอยู่ในวิญญาณเราก็จะเป็นอยู่ตามวิญญาณและเมื่อเราเป็นอยู่ตามวิญญาณเราก็จะดำเนินตามวิญญาณ ภาระของข้าพเจ้าในข่าวสารตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่การดำเนินชีวิตตามวิญญาณหรือการเป็นอยู่ตามวิญญาณเท่านั้น แต่ภาระของข้าพเจ้าคือการอยู่ในวิญญาณ คำว่าในซึ่งเป็นคำสั้นๆนี้มีความหมายและมีนัยสำคัญมาก ขอย้ำว่าเราดำเนินชีวิตตามวิญญาณเพราะเราเป็นอยู่ตามวิญญาณ และเราเป็นอยู่ตามวิญญาณเพราะเราอยู่ในวิญญาณ เราทุกคนควรสามารถเป็นพยานได้ว่า ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามวิญญาณเพราะข้าพเจ้าเป็นอยู่ตามวิญญาณ และข้าพเจ้าเป็นอยู่ตามวิญญาณเพราะข้าพเจ้าอยู่ในวิญญาณ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนและไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ควรอยู่ในวิญญาณ ถ้าเราคงอยู่ในวิญญาณเราจะไม่บันดาลโทสะ และเราจะไม่พูดมุสาอย่างแน่นอน โอ้การอยู่ในวิญญาณจึงเป็นเรื่องใหญ่มาก ข้อเท็จจริงที่สำคัญสองอย่าง ท่านตระหนักหรือไม่ว่าท่านอยู่ในวิญญาณ โรมบทที่8ข้อ9ทำให้เรามีความกล้าที่จะกล่าวว่าเราอยู่ในวิญญาณ แต่ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าอาศัยอยู่ในท่าน ท่านก็ไม่ได้อยู่ในเนื้อหนังแต่อยู่ในวิญญาณ และถ้าผู้ใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ผู้นั้นก็ไม่ได้อยู่ฝ่ายพระคริสต์ วลีแต่ถ้าก็เป็นคำแปลที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามคำว่าถ้าเป็นการชี้ถึงเงื่อนไข ชี้ถึงสิ่งที่มีเงื่อนไข ขณะที่คำว่าในเมื่อก็ชี้ถึงเงื่อนไขเหมือนกันแต่เป็นเงื่อนไขที่ได้สำเร็จเป็นจริงไปแล้วเป็นข้อเท็จจริงที่สำเร็จสมบูรณ์แล้ว ตัวอย่างเช่นข้าพเจ้าอาจพูดกับพี่น้องคนหนึ่งว่า ถ้าคุณมาผมจะให้พระคัมภีร์แก่คุณเล่มหนึ่ง คำว่าถ้าอย่างที่ใช้ในประโยคนี้ชี้ถึงเงื่อนไขที่ยังต้องทำให้สำเร็จ แต่ถ้าข้าพเจ้ากล่าวว่า ในเมื่อคุณมาแล้วผมก็จะให้พระคัมภีร์แก่คุณเล่มหนึ่ง คำว่าในเมื่อในประโยคนี้บ่งชี้ถึงเงื่อนไขที่ได้สำเร็จเป็นจริง และบัดนี้ก็กลายเป็นข้อเท็จจริงที่สำเร็จสมบูรณ์แล้ว การกล่าวว่าถ้าคุณมา บ่งชี้ถึงเงื่อนไขที่ยังต้องทำให้สำเร็จ แต่การกล่าวว่า ในเมื่อคุณมาแล้ว บ่งชี้ถึงเงื่อนไขที่ได้สำเร็จเป็นจริงไปแล้ว ความหมายที่อยู่ในข้อ 9 นั้นเหมือนกับกรณีหลัง คือเงื่อนไขที่ได้สำเร็จเป็นจริงไปแล้ว ความหมายที่เปาโลต้องการจะกล่าวในข้อนี้คือ ในเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าอาศัยอยู่ในเรา เราจึงอยู่ในวิญญาณ การที่พระวิญญาณนั้นทรงอาศัยอยู่ในเราคือข้อเท็จจริง นี่ไม่ใช่เงื่อนไขที่ต้องทำให้สำเร็จเป็นจริง แต่เป็นเงื่อนไขที่ได้สำเร็จเป็นจริงไปแล้ว และได้กลายเป็นข้อเท็จจริงแล้ว ดังนั้นในเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าทรงอาศัยอยู่ในเรา เราจึงอยู่ในวิญญาณ ข้าพเจ้าแน่ใจว่าในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อ พระวิญญาณของพระเจ้าย่อมอาศัยอยู่ในเรา นี่คือข้อเท็จจริงที่ไม่มีใครอาจปฏิเสธได้ ถ้าดูตามข้อ 9 เราก็สามารถแน่ใจได้ว่า ในเวลานี้พระวิญญาณของพระเจ้าทรงกำลังอาศัยอยู่ในเรา ไม่ใช่ว่าพระองค์จะอาศัยอยู่ในเรา หรือพระองค์ทรงอาศัยอยู่ในเราแล้ว โอ้ การที่พระวิญญาณของพระเจ้าทรงอาศัยอยู่ในเรานั้น คือข้อเท็จจริงที่ช่างอัศจรรย์ยิ่งนัก เนื่องจากข้อเท็จจริงนี้ เราจึงสามารถพูดได้อย่างกล้าหาญว่าเราอยู่ในวิญญาณ แม้เราอาจล้มเหลวและผิดพลาด พระวิญญาณของพระเจ้าก็ยังคงอาศัยอยู่ในเราต่อไป ตัวอย่างเช่น บางครั้งเราอาจบันดาลโทสะของเรา แต่เรื่องนี้ก็ไม่อาจทำให้ข้อเท็จจริงที่ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงอาศัยอยู่ในเราเปลี่ยนไปได้ การอาศัยอยู่ภายในของพระองค์นั้นดำเนินไปอย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอน บัดนี้ในเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าทรงอาศัยอยู่ในเรา เราจึงอยู่ในวิญญาณ เรื่องนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงเช่นเดียวกัน ดังนั้นในข้อ 9 จึงมีข้อเท็จจริงที่สำคัญอยู่2ประการ ข้อเท็จจริงประการแรกคือ พระวิญญาณของพระเจ้าทรงอาศัยอยู่ในเรา และเรามีพระวิญญาณนั้น ข้อเท็จจริงประการที่2คือ เราอยู่ในวิญญาณ ฐานะและสภาพการ ในด้านหนึ่งเปาโลกล่าวว่าในเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าทรงอาศัยอยู่ในเรา เราจึงอยู่ในวิญญาณ ในอีกด้านหนึ่งเขาก็กล่าวว่า ถ้าผู้ใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ คนนั้นก็มิได้อยู่ฝ่ายพระคริสต์ สมมุติเรากล่าวว่าในเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าทรงอาศัยอยู่ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงเป็นฝ่ายพระวิญญาณนั้น สมมุติว่าเรายังกล่าวต่อไปด้วยว่า ถ้าคนใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ คนนั้นก็ไม่อยู่ในพระองค์ การเปลี่ยนคำบุพบทเช่นนี้ย่อมทำให้ความหมายเปลี่ยนไปมาก การพูดว่าในเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าทรงอาศัยอยู่ในเรา เราจึงเป็นฝ่ายพระวิญญาณนั้นเป็นถ้อยคำที่ไม่ถูกต้อง การพูดว่าถ้าคนใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์คนนั้นจึงไม่อยู่ในพระองค์ ก็เป็นถ้อยคำที่ไม่ถูกต้อง คำว่าเป็นฝ่ายในวงเล็บ of เป็นคำบุพบทที่ชี้ถึงฐานะ ส่วนคำว่าอยู่ในเป็นคำบุพบทที่ชี้ถึงสภาพการ ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์เราก็ไม่ได้เป็นฝ่ายพระคริสต์ซึ่งเป็นเรื่องของฐานะ ผู้ใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ผู้นั้นก็ไม่เป็นฝ่ายพระคริสต์และเขาก็ไม่ได้เป็นของพระคริสต์ ในฐานะผู้เชื่อเราไม่มีปัญหาใดๆในเรื่องฐานะแล้ว เรามีพระวิญญาณของพระคริสต์และเราก็เป็นฝ่ายพระองค์อยู่แล้ว แต่เรายังอาจมีปัญหาเกี่ยวกับสภาพการดังที่บ่งชี้โดยบุพบทอยู่ใน เราทุกคนล้วนสามารถกล่าวได้อย่างแน่ใจว่าเราเป็นฝ่ายพระคริสต์และเป็นของพระองค์ แต่เราก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าเราอาจลังเลอยู่สักพักก่อนที่จะพูดได้ว่าเราอยู่ในวิญญาณ ฐานะของเราที่เป็นฝ่ายพระคริสต์หรือมาจากพระคริสต์นั้นย่อมไม่มีทางเปลี่ยนไปได้ ด้วยเหตุนี้การกล่าวว่าบางครั้งเรามาจากพระคริสต์แต่บางครั้งเราก็ไม่ได้มาจากพระคริสต์จึงเป็นคำกล่าวที่ผิด เรามาจากพระคริสต์เสมอ เหมือนกับที่เรามาจากครอบครัวที่เราถือกำเนิดมาเสมอ ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนท่านก็ยังคงมาจากครอบครัวของท่าน นี่เป็นเรื่องของฐานะไม่มีการเปลี่ยนไปแต่อย่างใด แต่ถึงแม้ว่าเรามาจากครอบครัวใด ก็ไม่แน่ว่าเราจะอยู่ในครอบครัวนั้นเสมอไป การอยู่ในครอบครัวนั้นเป็นเรื่องที่มีเงื่อนไข เหมือนการอยู่ในวิญญาณ เราต้องยอมรับว่าบางครั้งเราก็มีปัญหาในเรื่องการอยู่ในวิญญาณ ขอย้ำว่าเราไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับฐานะของเราที่มาจากพระคริสต์ แต่บางครั้งเราก็มีปัญหาเกี่ยวกับสภาพการของการอยู่ในวิญญาณ ในข่าวสารตอนนี้เรากล่าวถึงสภาพการไม่ใช่ฐานะ เรื่องของฐานะนั้นได้ถูกจัดการไปเพียงครั้งเดียวก็สำเร็จนิรันดร์แล้ว ฮาเลลูยา เราทุกคนล้วนเป็นของพระคริสต์ เราทุกคนล้วนเป็นฝ่ายพระองค์ แต่สภาพการของเราในเรื่องของการอยู่ในวิญญาณนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ตายตัวหรือมั่นคง ดังนั้นในข่าวสารตอนต่อไปเราจะมาพิจารณากันว่าเราจะทำให้สภาพการที่เราอยู่ในวิญญาณนั้นมั่นคงได้อย่างไร จบตอนที่ 68 พระเจ้าทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนัง เพื่อเราจะได้อยู่ในวิญญาณ จากหนังสือบทเรียนชีวิตโรมโดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านต้องการสั่งซื้อหนังสือหรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่อการแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ 02 746 5778 หรือ Line @gospelbookroom